คือมากรุงเทพรอบเนี้ยมันต้องแล้วแหละแบบ อาหารแบบโอมากาเสะอาหารเกาหลีรามยอนปิ้งย่างเกาหลีหรืออะไรแบบเนี้ย ขอบคุณพรีเซนเตอร์หน่อยเงี้ย
ตามกันต่อค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องราวความจิ้นนะคะของทางด้านสาวเบสรักวนีคำสิงห์กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเองที่ล่าสุดนี้นะคะคุณผู้ชมโอ้โหก็ทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แซวกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อทางด้านของสาวเบสนะคะได้มีการไลฟ์สดคู่กับคุณพ่อบาสสมรักคำสิงห์นั่นเองค่ะโดยงานนี้เองนะคะทางด้านของสาวเบสเนี่ยก็ได้มีการพูดถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบอสบิ๊กนะคะบอกว่าบอสถ้าบอสดูอยู่นะเห็นไหมคนดู สองหมื่น ได้ทั้งสมรักคำสิงห์ได้ทั้งเบสคำสิงห์คือมากรุงเทพครั้งนี้มันต้องละแหละมันต้องอาหารโอมากาเสะอาหารเกาหลีรามยอนปิ้งย่างเกาหลีอะไรแบบนี้ขอบคุณพรีเซนเตอร์หน่อยอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งงานนี้คุณผู้ชมก็ทำเอาบอสบิ๊กหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ในไลฟ์กันไปเลยละค่ะบอกว่าผมเนี่ยเลี้ยงได้ทั้งชีวิตโอมากาเสะมันน้อยนิดนะคะซึ่งงานนี้เองละค่ะคุณผู้ชมก็ทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แซวทั้งคู่กันเยอะแยะมากมายกันเลยนะคะบางก็บอกนะคะว่าดูตั้งแต่ต้นไลฟ์จนจบไลฟ์น้องเบสเนี่ยพูดถึงน้องบิ๊กตลอดไลฟ์นี้เนี่ยมีแต่ความน่ารักเต็มไปหมดโอ้ยฉันฟินพ่อลูกน่ารักนะคะบางก็บอกนะคะว่าผมเลี้ยงได้ทั้งชีวิตว่าซานบอสบางก็บอกนะคะว่าปกติเนี่ยจ่ายขนาดนี้ทำไมต้องเลี้ยงจริงมะขายได้เท่าไหร่ได้เบสหมดแล้วต้องมาเลี้ยงข้าวอีกทำไมใช่แฟนทำแทนไม่ได้นะและเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมก็คือคอมเมนต์ของ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะที่ได้มีการเข้ามาแซวทั้งคู่กันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวคุณผู้ชมหลังจากที่บอสบิ๊กนะคะหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยได้มีการเข้าไปคอมเมนต์ค่ะในไลฟ์ของสาวเบสรักวนีคำสิงห์บอกว่าผมเลี้ยงได้ทั้งชีวิตโอมากาเสะเนี่ยมันน้อยนิดมากนั่นเองคุณผู้ชมงานนี้นะคะก็เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตเนี่ยฟินกันหนักมากเลยทีเดียวละค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งงานนี้นะคะจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวไปชมคลิปกันค่ะ
มันก็หอมจริงนะหอม
หอม
สมองโล่งๆสมองมึนๆครับ ปืดเข้าไป
บอส ถ้าบอส
โล่งปืด
ถ้าบอสดูอยู่นะเห็นไหม คนดูสองหมื่นได้ทั้งสมรักคำสิงห์ได้ทั้งเบสคำสิงห์ คือมากรุงเทพรอบเนี้ยมันต้องแล้วแหละแบบ อาหารแบบโอมากาเสะอาหารเกาหลีรามยอนปิ้งย่างเกาหลีหรืออะไรแบบเนี้ย ขอบคุณพรีเซนเตอร์หน่อยเงี้ย หาเรื่องไปกินหรู หาเรื่องอยากจะกิน อยากจะถ่ายรูป
และนี่นะคะถือเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่างทางด้านของสาวเบสรักวนีคำสิงห์กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเอง ซึ่งก็ต้องบอกได้เลยนะคะว่าคู่นี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคู่เพื่อนซีค่ะที่มาแรงเอามากๆนะคะเพราะไม่ว่าทั้งคู่เนี่ยจะเจอกันนะคะหรือมีโมเมนต์ร่วมกันทีไรเนี่ยเคมีเคใจมันช่างเข้ากันมากซะเหลือเกินเลยค่ะจนเอาชาวเน็ตนะคะต่างก็จับจิ้นคู่เพื่อนซีคู่นี้กันไม่หยุดเลยทีเดียว ซึ่งงานนี้นะคะสถานะความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปจะเลื่อนขั้นจากคู่เพื่อนซีไปสู่คู่จริงไหมก็ต้องรอติดตามกันแล้วล่ะค่ะ